แต่ละเกือบจำบุญมันไปเลยบาท
น้ำท่วมครับเห็นไหม น้ำท่วมบ้านก็ต้องมาขุดคลองออกก่อนเนาะ
โมลงไปนี้
นี่นะขุดคลองเพื่อจะ
มันจนแห้งน้ำเด้อ
วางท่อระบายน้ำใหม่
ถ้าเป็นอันข้างใต้บ่อนบ่ต่ำทั้งเครื่องบ่แห้งเด้อ
นะ อ่า
ว้าย
มันก็มันก็จะมีช่วงหนึ่งมันที่มีท่อประปาแล้วเวียเบออกไปอยู่เด้ประปาน้อยเล่าหัน
เออปลาน้อย
อืม เพราะว่าท่อฟังนั่นมันอยู่อยู่ฝากทางทางนี้นะ
แล้วหอนแต่แซ่บ
ว่าเป็นยังกลลงไปเลยให้มันไหลจวดลงทงหน้าผลละ
อืมใส่ลวนลงไปทางนอก
อืม
ว่านั้นไปหันมันเห็นไปใช้แล้ว บ่คุยโน่นเด้อ
อืม
นี่ป่า
มันก็ ปลาอยู่ในท่อนี่สิมีอยู่ดอกปลานี่
แม่นบ่
เดี๋ยวจะเอาปลาไปปนเด้อเฮาเนาะ นะ
เอาสิ
เอาอยู่บ้านเราพักอยู่บ้านเราพักแซ่ได้ปลาคออยู่เด้
ข้างเข้าบ้าน เอออยู่หันได้ปลาดุก
เนาะ
ปลาคอ
ปลาคอปลาดุกก็ได้หลายอยู่เด้
คนเลยดิ
อืม
ไปปนเทแล้ว ปนตัวเจ้ากินเส้น
คนแล้วแล้วบ่มีผู้ถามได้หรอว่าเอามาแต่ไสแม่นบ่
ว่า
อืม
พบผู้นั้น
ที่แล้วบ่นอเสียใส่ฟากคือแหลมมาเนาะ
แล้วแต่ว่ามันสิเที่ยวบ่ได้ท่านล่ะ สิลุบบับรถ
พอป่ามันมาที่มันนี่เนาะ เลือกเติบตัวละ เขาคนเลือกสักแง่วะ
มันกับเลิกตัวดินมาถม
แม่นบ่
ถมแถวนั้นถมแถวนี้ก็เลือกหลายเนาะแม่นบ่
วุดไว้รถเปียง วุดปั๊บไว้รถนะ เจ้าใส่อยู่บ่บ้างนั่นใส่แล้วนอนเงี้ยจากหลังนี่
บ้านหลังนี้บ่ได้ใส่บ้านหลังนี้ต้อง ใส่ทางนี้
บ้านนี้
อันนี้เขาเจ้าต่อไปใส่สนั่น
ลงมาทางใต้
ต่อต่อลงใต้พุ่นละติ อ่ะ